RegTech นะครับก็ Reg REG เนี่ยก็ย่อมาจาก regulator นะครับแล้ว Tech ก็คือ Technology ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับการกำกับดูแลแล้วก็ควบคุม ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ก้าวกระโดด แล้วปัญหาส่วนใหญ่ทั่วโลกเลยเนี่ยที่เป็นเนี่ยก็คือ regulation จะ catch up to technology ก็จะตามหลังเทคโนโลยีเสมอ แล้ว crime ก็จะ advance ก็คือนำหน้านะครับผู้ก่อการร้ายต่างๆ การหลอกสงครามอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุด ซึ่งการกำกับดูแลอะไรก็จะตามหลัง หรือกฎหมายก็จะตามหลัง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ช้ากว่าเสมอ ในเมื่อโลกของเรามัน advance มากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า RegTech ในการเอาเทคโนโลยีมากำกับดูแลเทคโนโลยี หรือ industry ให้มีการกำกับดูแลแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอาจริงๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ แบบ basic มากๆ อย่างอะไรดีครับ อย่างเมื่อก่อนฟุตบอลจะเข้าออกจะ offside ไม่ offside อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการตัดสินถูกบ้างผิดบ้างเพราะว่าเป็นคน ไอ้กล้องที่คอยจับสแกน แล้วมาดูย้อนหลังพวกนี้ครับ จริงๆ พวกนี้มันก็ถือว่า classify ว่าเป็น RegTech ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โดยการเอาเทคโนโลยีมา up performance ของกรรมการผู้กำกับให้ตัดสินอย่างแม่นยำมากขึ้น อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ใกล้ตัวมากๆเลย กล้องพวก VAR ในสนามฟุตบอลเนี่ยที่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะใช้ RegTech กล้องอันนี้ถือว่าเป็น RegTech เหมือนกัน แทนที่จะใช้ดุลพินิจของกรรมการอย่างเดียว ในเหมือนในอดีตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น RegTech นี่ก็คือการเอาเทคโนโลยีเข้ามา เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของการกำกับการดูแล ในด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ให้ตาม โลกเทคโนโลยีทันนะครับ